มาค่ะ ชิมชิมชิม สวัสดีค่ะ วันนี้คุณรตีพาที่ สัตหีบนะคะอำเภอสัตหีบจังหวัด Chonburi นะคะ ว่าวันนี้คุณรตีจะพาไปเที่ยวหรือไปกินที่ไหนอีกไปกันค่ะ ฝั่งขวามือนี่เป็นตลาดสดสัตหีบนะคะ ซึ่งจะมีตั้งแต่ตอนเช้ามืดเลยค่ะ แล้วตอนสายๆมาก็ พอมาถึงตรงนี้นะคะ เป็นถนนรูปตัวทีค่ะ ด้านหน้าเราเป็นทะเล เราก็เลี้ยวซ้ายค่ะ นะคะ ขับรถเลียบทะเลไปนะคะ ตรงนี้เขาจะเรียกว่าอ่าวดงตาลนะคะ ที่สัตหีบ จะมีสถานีตำรวจน้ำมีสถานีตำรวจภูธร มีที่ว่าการอำเภอ คือมีหน่วยงานราชการของอำเภอสัตหีบนะคะ ตั้งอยู่แถวนี้ สำนักงานที่ดินประมาณนี้นะคะ ดูบรรยากาศของอ่าวดงตาลนะคะ ก็ร่มรื่นค่ะ มองไปไกลเห็นทะเลนะคะ นี่คือการไฟฟ้า สัตหีบ สโมสรเรือใบ นี่เป็นอาคารรับรอง อาคารรับรองสัตหีบ เดี๋ยวเราขับไปเรื่อยๆกันค่ะ นี่ค่ะเป้าหมายของเรา อยู่ที่ The Beach House นะคะ อาหารไทย อาหารยุโรป แล้วก็เบเกอรี่ หาที่จอดรถกันค่ะ เป็น ร้าน The Beach House Coffee and Restaurant นะคะ ทั้งอาหารไทย อาหารยุโรป และเบเกอรี่ ไปกันค่ะ ไปหาอะไรทานเที่ยงกันนะคะ มาแล้วนะคะ อาหารเที่ยงของเราวันนี้ค่ะ สั่งข้าวหนึ่งจานมาค่ะ และอาหารนี่ค่ะ แกงคั่วเนื้อปูนะคะ ใส่ใบเชอพลู ทานคนเดียวค่ะ ชุดเดียว สั่งแค่นี้ อาหารอย่างเดียวค่ะ ดูหน้าตาน่าทานมากนะคะ เขาบอกเนื้อปูก้อน เนื้อปูล้วนๆเลยนะคะ น้องคนที่มารับออเดอร์เขาอธิบายให้ฟัง แต่อร่อยค่ะ เคยทานแกงคั่วหอยขมนะคะ ที่ร้านนี้ ก็อร่อย วันนี้เลยลองแกงคั่วเนื้อปูก้อนนะคะ เขาจัดมาสวยด้วย เห็นไหมคะ และเครื่องดื่มนะคะ อันนี้จะเป็น เป็นชาไทยนี่นะคะ แล้วเขาบอกว่าชาไทยมะพร้าว ถามเขาว่ามะพร้าวนี่คือยังไง เขาบอกว่าชาเนี่ยแหละค่ะ ผสมกับน้ำมะพร้าวนะคะ แต่ยังไม่ได้ชิม เดี๋ยวลองชิมกันค่ะ มาค่ะ ทานเที่ยงด้วยกันนะคะ ที่ร้าน เดอะบีชนะคะ ที่อ่าวดงตาลหรือหาดดงตาลนะคะ มาค่ะ ชิมชิมชิม ชาผสมกับน้ำมะพร้าวค่ะ อร่อย มีเนื้อมะพร้าวคนด้วย อร่อยดีค่ะ confirm เครื่องดื่มนี้อร่อยค่ะ ดูเนื้อปูนะคะ สรุปว่าทานอาหารเสร็จแล้วค่ะ อาหารมื้อนี้นะคะ453 บาทค่ะ <laughs> นะคะ แต่ก็อร่อยสมราคานะคะ
ที่ร้านเดอะบีชอ่าวดงตาล อำเภอ Sattahip จังหวัด Chonburi ค่ะ ถ้าใครผ่านมาทางนี้มาแวะชิมได้นะคะ รสชาติอาหารไม่ผิดหวังค่ะ พบกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันค่ะ สวัสดีค่ะ